แม่มันเป็นซีรีส์อันลังลังเว็บไซต์น่ะ มันเป็นเว็บไซต์หาคู่
เดี๋ยว
อีมันเขียนมาได้ไงอีไอสเก็ตพุ่นน่ะมันว่าน่ะแกนตูโอ๊ยอีเดี๋ยวบล็อกบล็อก
ฝนฝน มันเป็นอีหยังฝรั่งเหรอ
บล็อก ฮะ เออฝรั่งอันแม่ โทรมาอย่างไงยายพลอยนะ
ตาเรียบร้อยเหรอ
อืม
รับไปฮะ
รับดิ ไปไปบ้านเรียกว่าตายตายนะ
ตาตกลงไถนาไปก็ของไทยน่ะสิบปีอะ
สิบปีจะฟ้าหอดสิบปีก่อนในทำใจอยู่เลยเนี่ย ถ้าฟ้าไปได้เลยเนี่ย
พุ่น คือมาอนุญาตให้ไปเมืองไทยได้สิบปี
ให้ไปอยู่แบบหอดมาได้หอดสิบปีได้เลยนับไปไปอย่างปีนี้สองหนึ่ง
อ่ะนับแล้วมันเหลือสามพันกว่ามือ
แม่ โอเคสนามมันใจหลายมืออยู่แม่
ยายคอยโทรมารับแม่แล้วโทรรับเลย
เงินน้ำใดสิส่งให้ได้สนวนนะ
เงินอะไร
เป็นหนี้แล้วนะ
โอ้ยตายังก่อนอารมณ์จำ สูก็ได้เป็นหนีเนี่ยสู
ถึงหมื่นหาบอกแล้วบอกอีกได้สูงหมื่นหาพันบาทนะ
เธอเธอเธอ
ฮัลโหลสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เงินที่โอนให้สองล้านได้รับไปเงินที่โอนให้สองล้านอะไรรับไป ถูกแม่ สองล้านนะนะ มันเป็นอย่างที่พวกเขาเดี๋ยวแต่โทษเช็คธนาคารให้แป๊บนึงเดี๋ยวแต่โทรให้เด้อ อันล้านหนึ่งให้ล้านหนึ่งให้พี่แอด
ขี่โม่คัก ขี่โม่
จ้าเดี๋ยว
ขี่โม่คัก
คุณแม่ ยืมเงินแน่ เอาก็ยืมแน่ได้บ่เงินน่ะเป็นไดทองเงินน่ะ แม่ อันวันพุธอย่าลืมไปแก้บนให้เป็นเด้อ เอออย่าลืมนะว่าเออซื่อๆเด้อไปยีปูสินำมาฮอดพี่เด้อ แล้วขี้ยังบินกับเป็นอะไรเด้อไปยีปูน่ะ กินข้าวไป
เอาพวกคนแบบยากได้ตา
โอ้ยยากไข่นะมีไข่แน่ไข่แน่นางไข่มึงดูผู้ใดไข่บ้างจ้ะ อย่าลืมเด้ออย่าลืมไปเช็คเงินเราสองล้านน่ะแต่ยืมแน่จากแสนหนึ่งเลยไง
ยืมก่อน
ยืมก้อนแน่เลยจากแสนหนึ่ง มาตั้งโต สัก โอนให้ไผอีก ค่าอย่างบ่ทันได้บอกโอนได้แม่พันหนึ่งน่ะ เอ้า
มั่วแล้วไงเสือ
มัวแล้วแม่ผู้ใดตายตาหนึ่งแล้วซะน่ะ มีลูกจากคนทั้งเบิดเลยเนี่ย ฮะแม่ โอนให้ลูกคนใดอีกพันหนึ่งน่ะ
มั่วแล้ว
มัวแล้วเดี๋ยวแม่แค่นี้ล่ะมันว่าแม่นแล้วมันว่าแม่นแต่ไม่ได้บ่อยโอน
ถ้าว่าเรื่องนี้นี่มีแต่สิบปีโทรศัพท์นี้
มัวแล้วแต่ไม่ได้บ่อยโอนเลยนะ
ถ้าว่าเรื่องนี้มีแต่สิบปีโทรศัพท์นี้
โอ้ชมพู่มันเกิดอะไรขึ้น อย่าอย่าลืมมันโอนให้แล้วสองล้านนะแต่เดี๋ยวนี้มาก่อนได้บ่แสนหนึ่งนะส่วนเงินที่เขา แค่นี้แหละคุณแม่คะแค่นี้แหละค่ะ